ดีครับแอแฮมแอแฮมวันนี้พบกับจารย์พีนักปั้นนะผมนักปั้นในตำนานหยอกหยอกหยอก เมื่อวานก็ปั้นวันนี้ก็ปั้นพรุ่งนี้ก็ปั้นนะฮะกับจารย์พีตีมือแตกช่องนี้คนดีคนเดิมนะจ๊ะโอ้โห ไปวันนี้อยู่ในเกม Diner Delights อาหารเลิศรสมา วันนี้เรามาทุนห้าร้อยบาทนะฮะ ขอแห้งเว้ย มา จัดเบ็ดก่อนเลยเก้าบาท ห้าสิบหมุนไป เปิดเทอร์โบส เอา ฟรีเกมแต่หัวเกมเอ้ยฟรีเกมแต่ต้นเกมเลยหรือ โอ้โห โจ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  แหมวันนี้มันช่างดวงดีเหลือเกินนะ อือหือ แป๊บหนึ่ง โอ้ยปรับเบาะ มา แต่จะฟรีเกลือนะเนี่ยดูทรง ดูทรงน่าจะฟรีเกลือเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยฟรีเกลือ <laughs> เบ็ดเก้าบาท ได้สามสิบบาทโอ้โห โอ้โหเกลือเกลือเกลือของแท้เลยเนี่ย อือหือ ดูสิแตกด้านนอกยังเยอะกว่าฟรีเกมอีกนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยวันนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะแล้วร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีในกลุ่มนะจ๊ะ อ่า เราจะกลุ่มก็จะปักหมุด ลิงก์ไว้ใต้ล่างนะ ใครอยากเข้ามาก็เข้าฟรีนะจ๊ะมีลิงก์ติดต่อมีลิงก์เพจอย่าลืมกดไลค์เพจให้จานกันด้วยตอนนี้ยอด sub ก็จะครบสองร้อยแล้วนะก็ฝากฝากแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เอามาเงินรางวัลก้อนโต เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โหก็ได้เยอะก็ฟรีเกมแล้วกันนะอือหือ ไป เอาฟรีเกมอีกแล้วฟรีเกมอีกแล้ว โอ้โห แตกดีเหลือเกิน แต่จะเกลือหรือเปล่า อือหือ เมื่อกี้ได้สามสามบาทแล้วเมื่อกี้ได้สามสามบาทดูรอบนี้ได้เท่าไหร่สามหกว่ะ มาอีก คูณเก้า เออ ได้มาร้อยกว่าบาท ได้มาร้อยกว่าบาท อือหือไป คูณสิบเอ็ดโอ้โหได้เก้าบาท ใช้ไงหมดครับเนี่ย โอ้โห ทุนไม่หมดเราก็ลุ้นกันต่อ จัดไปรางวัลรวมหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท มันค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆให้เราหรือเปล่า หรือทรงเบ็ดเก้าบาทจะไม่ดีนะ ต่อไป bet ยี่ ช่วงนี้ใจเป็นอะไรไม่รู้ชอบ bet ยี่สิบบาทนะ ชอบ bet ยี่สิบบาท อือหือ โอ้โห อะไรกันอีกครับผม bet ยี่สิบบาทสามสิบหมุนไปเลย เออ ขอคูณหน่อยคูณหน่อยขออยากได้คูณเยอะๆมีให้เปล่า โอ้โหคูณสองแปดบาท มาเยอะอีกแล้วได้เยอะอีกแล้วแปดบาท โอ้โห ดูทรงวันนี้มันจะให้เราหรือเปล่าเนี่ยแบบยี่ อืม สามสิบไหลอยู่ไหลอยู่คูณห้าแล้วตอนนี้ คูณเจ็ด เออ สี่ร้อยสี่สิบแปดบาท สวยงามสวยงาม อ่า สวยอยู่สวยอยู่ ขอไหลไหล วันนี้ bonus time ของอาจารย์ก็จะให้เป็นเกมดินเนอร์นะใครอยากได้ bonus time ก็คอมเมนต์มาบอกหรือบอกในกลุ่มได้เลยอยากได้ bonus time ครับอยากได้ bonus time ค่ะหรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะกดลิงก์ด้านล่างนะ อาจารย์ไม่บังคับให้สมัครนะร่วมเล่นกับอาจารย์นะให้อยู่ที่ท่านผู้ชมเลยโปรดใช้วิจารณญาณจักรยานในการรับชม ไป ลุยต่อ สามสิบหมุน โอ้ย หมุนหมุนไปหมุนไปพลัง bet ยี่ต้องมา พลัง bet ยี่ bet ยี่ bet ยี่ต้องมา โอ้โหอย่างนี้จ้า stream อาร์ โอ วี นะใครอยากเล่นจานก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยโหเมื่อวานอย่างตึงอ่ะ เล่นก็ประมาณได้ประมาณสิบกว่าดาวนะจานมีทีมดีนะ อย่างตึงอ่ะครับผม โอ้คูณเยอะเนี่ยคูณเยอะเนี่ยดอกนี้คูณเยอะดอกนี้คูณเยอะ โอ้โห โอ้โหพันสี่ พันสี่มาแล้วพลัง bet ยี่เราพลัง bet ยี่เราบอกแล้ว bet ยี่พลัง bet ยี่มาแล้ว โอ้โห ไปเดี๋ยวลอง bet สามดูดิ bet สามสิบดูดิ bet สามสิบดูซิ เอามาหรือเปล่า ไป ไป ไปไปไกลๆเลย <laughs> ไปไกลๆเลยดอกนี้โอ้โห เป็นสามสิบบาท โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นสามสิบ ได้มาสามบาท ได้มาสามบาทโอ้โหสิบห้าบาท คุ้มอยู่ คุ้มไหมเนี่ยโอ้โหได้ร้อยหนึ่งแต่เสียตังค์ไปแล้วสามร้อยบาท โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ดูดดีจริงๆนะ เดี๋ยวกลับไปเบสยี่เหมือนเดิม อาจารย์คัดสรรคัดเลือกมาให้ทุกคนแล้ว จัดไป แล้วก็อย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยอ้าว scatter อีกหนึ่งตัว มาหรือเปล่า ลุ้น ลุ้น ลุ้นอีกหนึ่งตัว สลัดผักลงก็ได้โอ้โหสลัดไม่ลงเลยไอ้สลัด โอ้โห มา คูณสอง แปดสิบบาทมา จานประดำอยู่กาแฟ ของกาแฟ เออเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟหน่อยเอออาจารย์ต้องการคาเฟอีนเข้าร่างกายครับผม มา ร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สี่ เออ โอ้แตกแบบ แตกไม่เยอะนะแต่ดูทรงมันก็แตกอ้าว scatter เขาติดตัวมันแตกไม่ค่อยเยอะนะ free game หรือเปล่าฟรีเกลือหรือเปล่าฟรีเกลือหรือเปล่าเรามาดูกัน อาจารย์ล็อกมาแล้วช่วงเวลา bonus time อ่ะ ไป ลุยขอสเต็กเนื้อย่าง โอ้ยคูณสี่สวย ได้แปดบาท ทุเรศ โอ้โห เออมา เออขอกาแฟกาแฟหน่อย โอ้คูณแปดละโอ้ยทำไมมันแต่งน้อยจังวะ โอ้โหฟรีเกลือหรือเปล่านี้ ฟรีเกลือหรือเปล่านี้เออกาแฟ เออมาสเต็กแฮมเบอร์เกอร์เออมา คูณเท่าไหร่ คูณสิบห้า โอ้พันแปดร้อยเก้าสิบบาท ลุงวัน super mega mega โอ้โหไปจัดไป อ้าวได้หมุนฟรีเพิ่มอีกห้าหมุนอ้าวจับประดำอยู่เงาแล้วจังหวะนี้ คนรับวันนี้นะ จารย์พีปั้นเก่งที่สุดในโลกคือคนรับจารย์พีปั้นเก่งที่สุดในโลก จัดไป จัดไป เอ้ยโอ้โหดูดิ ดูดิ พลังเป็ดยี่เขาเอาเรื่องอีกแล้วอ่ะโอ้โหไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลย เออ มา รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตมาอีก คูณยี่สิบแล้วนะขอได้ตัวอะไรก็ได้ แบบหลักร้อยอย่างเงี้ยหลักห้าสิบก็ได้คูณยี่สิบไปแล้วอะ ตัวไหนก็ได้ เออเนี่ยยี่สิบบาทมาแล้ว สเต็ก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 หน่อยสเต็กหน่อย สเต็กหน่อย ขอสเต็กหน่อยโอ้โหสั่นอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยดีเลย จานใจคอไม่ค่อยดีเลยสั่นอย่างเงี้ย เอ้ย สั่นนานจังเฮ้ยหรือเป็นที่เน็ตจานเฮ้ย โอ้โห โอ้โหดูมันสั่น สั่นอย่างกระเจ้าเข้าเลย โอ้โห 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 สั่นอย่างนี้ หรือว่าเน็ตไม่ดีสั่นนานไปจานขอ refresh แป๊บหนึ่ง โอ้โห โอ้โห มาต่อ โอ้โห มามามาสงสัยเน็ตจานไม่ค่อยดีนะ เอ้า อะไรเนี่ยน่าเป็นที่เน็ตนะ โอ้โห โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ไปอีกสามสิบหมุน สามสิบหมุนสุดท้าย อือหือ กำไรอยู่นะ กำไรอยู่กำไรอยู่ อืมอืม เออยี่สิบบาทก็ยังดี ได้ได้มาเท่าหรือสองเท่าสามเท่าอย่างที่จานบอกนะก็ควรพักนะ ควรพักนะเล่นให้พอประมาณไม่ได้เล่นกะเอาเป็นเอาตายนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะครับผม อ๋อใกล้หมดรอบไปแล้วนะอ่าส่วนคลิปหน้าเป็นไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกกันนะโอ้โหกดติดตามกันเยอะๆจะครบสองร้อยแล้วจานดีใจ แล้วมาเจอกันกิจกรรมในกลุ่มนะจ๊ะ หรือใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือบอกในกลุ่มได้เลยนะมีทั้งแจก wallet และเครดิตนะจ๊ะ มาสำหรับวันนี้จารย์พีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า